ยินดีต้อนรับคณะกรรมการสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ในการตรวจเยี่ยมแบบออนไลน์ ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในวันที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ วิทยาลัยเทคโนโลยีเอกวรรณยโสธร สถานศึกษาใกล้บ้าน มาตรฐานอาเซียน อบอุ่นน่าเรียน เปี่ยมศักยภาพด้านการศึกษา วิทยาลัยเทคโนโลยีเอกวรรณยโสธร ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด หมู่ แปด ตำบลทุ่งแต้ อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีเนื้อที่ทั้งหมด สิบหก ไร่ ชื่อวิทยาลัยเทคโนโลยีเอกวรรณ ภายหลังได้รับการอนุญาตให้เปลี่ยนเป็นชื่อวิทยาลัยเทคโนโลยีเอกวรรณยโสธร เมื่อวันที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เอกลักษณ์วิทยาลัย พัฒนากำลังคนในด้านวิชาชีพและบริการสังคม อัตลักษณ์วิทยาลัย สถานศึกษาใกล้บ้าน มาตรฐานอาเซียน ปรัชญาวิทยาลัย สร้างผลงาน ประสานงานต่อชุมชน สีประจำวิทยาลัย สีส้ม และสีขาว สีส้มหมายถึง ช่างคิด ช่างฝัน ความตั้งใจ และความสำเร็จ สีขาวหมายถึง ความสว่าง ความดี และความบริสุทธิ์ วิทยาลัยเทคโนโลยีเอกวรรณยโสธร สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาจังหวัดยโสธร ก่อตั้งและบริหารงานภายใต้ผู้บริหารที่มีความสามารถโดย ท่านดอกเตอร์เอกอนันต์ ณ เชียงใหม่ ประธานบริหารสถานศึกษาเครือเอกวรรณ ดอกเตอร์ดวงตาอ่อนเวียง ผู้รับใบอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีเอกวรรณยโสธร และนางสาวสิริรัตน์ทองบุรี ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีเอกวรรณยโสธร เปิดสอนในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาช่างยนต์ สาขาการตลาด สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาช่างยนต์ สาขาการตลาด และสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ รูปแบบการเรียนการสอน เป็นแบบทวิภาคี ที่ช่วยสร้างเสริมรายได้ระหว่างเรียนให้กับเด็ก เน้นการเรียนการสอนแบบถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น นอกจากทฤษฎีบทเรียนในตำราเรียนแล้ว เรายังเน้นการปฏิบัติเป็นสำคัญ เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย มีรายได้ระหว่างเรียน ที่จะช่วยสร้างรายได้ให้กับผู้เรียน และยังเป็นการฝึกทักษะวิชาชีพ เพื่อเป็นแรงงานหลักให้กับตลาดแรงงาน เรียนจบแล้วมีงานทำ มั่นใจได้ด้วยศักยภาพของสถานศึกษา และคุณภาพของครูผู้สอน ที่จะผลิตแรงงานออกสู่ตลาดแรงงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งตัวผู้เรียนเองยังสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประกอบวิชาชีพอย่างภาคภูมิใจ วิทยาลัยเทคโนโลยีเอกวรรณยโสธร เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ เป็นสถานศึกษาใกล้บ้าน ที่พร้อมจะพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้ที่มีประสิทธิภาพ และผลิตนักศึกษาให้เป็นผู้ที่เปี่ยมด้วยศักยภาพ สู่ตลาดแรงงานสากลอย่างมีประสิทธิภาพ เรียนดีมีงานทำสู่มาตรฐานสากล วิทยาลัยเทคโนโลยีเอกวรรณยโสธร ยังมีกิจกรรมที่หลากหลายอาทิ เช่น กิจกรรมรับน้อง กิจกรรมกีฬาต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมผู้สำเร็จการศึกษา โครงการบันทึกข้อตกลงการจัดการศึกษา เอ็ม โอ ยู และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย
นี่คือวิทยาลัยเทคโนโลยีเอกวรรณจังหวัดยโสธรนะครับ เป็นแหล่งที่เรียนรู้ความรู้ของ เด็กรุ่นใหม่ ของชาวจังหวัดยโสธรนะครับ ที่นี้ อยู่ในวิทยาลัยก็มีอาหารฟรีนะครับ ห้องพักฟรีนะครับ และก็ ส่วนคุณครูก็ มีอัธยาศัยดีนะครับ รักนักเรียนทุกคนนะครับ ที่เข้ามา ได้รับการเรียนรู้กับ ทางวิทยาลัย
สวัสดีค่ะ วิทยาลัยเอกวรรณยโสธรนะคะ ห้องพัก ก็ฟรีนะคะ กับข้าวก็สามเวลาค่ะ เช้าเย็นเที่ยง สามเวลาค่ะ ห้องเรียนติดแอร์ค่ะ บุคลากรและก็ครูทุกคนก็ใจดีค่ะ เด็กนักเรียนที่มาเรียนนี่ก็ ตามที่แม่อยู่มานานนะคะแล้วก็รู้สึกว่า จากคนที่เออที่ไม่ดีก็ดีขึ้นนะคะ เด็กนักเรียนก็ขยันเรียนอยู่ค่ะ ครูก็เอาใจใส่นักเรียนดีค่ะ แม่ว่ามันดีนะคะเพราะค่าเรียนปวชเรียนฟรีนะคะแต่ปวสนี่เสียค่าเทอมค่ะ ปัจจุบันนี้แม่เป็นแม่ครัวอยู่ที่เอกวรรณมา สี่ปีห้าปีแล้วค่ะ แม่ได้มาอยู่นี่มาเป็นแม่ครัวก็มามากับลูกค่ะลูกก็มาเรียนอยู่นี่ตอนนี้จบแล้วค่ะ ไปทำงานข้างนอกแล้วค่ะคุณแม่ก็ confirm ได้นะคะว่าโรงเรียนเอกวรรณนี่ดีค่ะเพราะว่าจบมาหลายรุ่นแล้วนะคะคุณแม่ก็อยู่นี่มาหลายปีแล้วเด็กด้วยโอกาสก็มาเรียนได้นะคะไม่จำเป็นต้องมีตังก็มาเรียนได้ค่ะ เพราะว่าพ่อแม่ก็ช่วยพ่อโรงเรียนคล้ายๆเขาเน้นช่วยช่วยพ่อแม่ที่ไม่มีตังค์นะคะมาเรียนได้ค่ะเพราะว่าให้โอกาสเด็กๆนะคะกินข้าวฟรีเรียนฟรีค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ ผมนายพัสกรมีศรี ชั้นปวช ปีที่สามครับ เรียนอยู่วิทยาลัยเอกวรรณยโสธรครับ ฝึกงานอยู่ที่ อี คิว ยานยนต์ครับเอ่อร้าน อี คิว ยานยนต์เป็น ร้าน ปะยาง ร้านเปลี่ยนอะไหล่ร้านแต่งรถครับ ฝึกงานอยู่ที่นี่ก็ประมาณ สามเดือนแล้วครับ การฝึกงานที่นี่ก็ดีครับ เอ่อรุ่นพี่ที่ อยู่ที่นี่ก็คอยให้คำแนะนำดีครับ สอนด้วยและอะไรด้วยครับเถ้าแก่ก็เถ้าแก่ดีครับ ให้ความผมก็ให้ความร่วมมือกับเถ้าแก่เหมือนกันครับ
สวัสดีครับ ผมนายนราวิทย์ตุ้มเสน อยู่ระดับชั้นปวสสองณโรงเรียน วิทยาลัยเอกวรรณยโสธร ตอนนี้ฝึกงานที่ อี คิว ยางรถยนต์ครับ ร้านเปลี่ยนยางรถ เป็นล้อแม็กอะไรแต่งครับก็รู้สึกดีครับ เป็นกันเองทุกคนครับ ได้ความรู้เยอะมากครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสนธยากุมารสิทธิ์ เรียนจบ ปวส จากวิทยาลัยเทคโนโลยีเอกวรรณยโสธร ผม เรียนจบมาแล้วประมาณ สามถึงสี่ ปีได้ นำวิชาความรู้ที่เล่าเรียนมาจากโรงเรียน มาเปิดเป็นกิจการ ส่วนตัวที่บ้านความรู้พื้นฐานที่ได้จากโรงเรียนค่อนข้างแน่นครับมันสามารถพาผมหาตังค์ได้เวลาเรียนจบมาประกอบอาชีพได้ดีมากเลย ร้านของผมเป็นร้านล้อแม็ก ยางแต่งซิ่ง จัดทรง รถวัยรุ่น รถบ้านก็รับนะครับชื่อร้าน อี คิว ยางยนต์ยโสธร ปัจจุบันมีลูกน้องอยู่สามคน และรับเด็กฝึกงานที่โรงเรียนเอกวรรณ อยู่ด้วยสองคน มั่นใจได้ครับโรงเรียนนี้เรียนจบมามีงานทำแน่นอน ขอบคุณครับ